สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ก็ขอแสดงความดีใจอย่างล้นเหลือล้นหลาม <laughs> สุดยอดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะแม่เฮาเนาะโอ้ยแม่เพิ่นโทรมา ลูกอย่าลืมบอกแฟนคลับนะ ว่ามันจะออกย้อนหลัง นั่งก็บอกแฟนนั่งจำได้ว่านั่งบอกแฟนคลับไปอยู่ค่ะไอ้สองสามสี่นะคะ แต่บ่ฮู้ว่าบอกช่องใดแล้วเนาะค่ะเนาะอืมเพราะว่านั่งเว้าเทื่อละช่องนั่งก็เลยบ่ฮู้ว่านั่งบอกช่องใดแต่นั่งได้บอกแน่นอนล่ะ ค่ะท่านผู้ชม โอ้ยแม่เฮาสุดยอดแล้วท่านผู้ชม แม่เพิ่นนึงบอกว่า แม่จะต้องจับทางให้ได้ เราจับได้แล้วจะเมื่อกี้แม่ก็โทรมา เพิ่นจับทางได้แล้วจ้ะท่านผู้ชม บ่น่าแปลกใจเลยว่าหวยใหญ่สามสิบงวดแม่บ่เคยผิดจักงวดท่านผู้ชม เพิ่นส่งหลักฐานมาให้นางเบิ่งชัดเจนเลย อ่ามื้อนี้โอ้ย แตกอีกแล้ว แตกทั้งสองตัวแตกทั้งสามตัวท่านผู้ชมเอ้ย นางเว้าไปอยู่ว่าอันมื้อวานเนี่ยมันบ่ทันออกมันอาจสิออกมื้อนี้เด้อจ้านางเว้าไปอยู่ค่ะไอ้สอง สาม สี่น่ะ แล้วก็สาม สี่ สี่ สามนางก็บอกไปอยู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เพิ่นดีใจหลายขอบคุณหลายๆแฟนคลับน่ะเพิ่นถูกห้าสิบบาทเพิ่นก็โอนมาห้าร้อยก็มีพันหนึ่งก็มีผู้ผู้โอนมาพันนี่สิแม่นถูกผู้ละร้อย สองร้อยล่ะ แต่โอนสามร้อย ห้าร้อยนี่สิแม่นถูกห้าสิบบาท ท่านผู้ชมโอ้ยขอบคุณหลายๆแม่เพิ่นก็ดีใจเพิ่นก็มีกำลังใจเพิ่นมาเอาแล้วจ้ะเพิ่น อันน่ะอ่าโทรมาเอาอันเลขห้าโตกับนางแล้วนางบอกว่าเดี๋ยวก่อนแม่ให้มันออกอันเลขอันฮานอยอัน วี ไอ พี ก่อนน่ะเดี๋ยวแฟนคลับก็สิส่งให้นางหมดทุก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 สามอย่างนั่นล่ะสาม สาม สาม สามอันหวยนั่นจ้ะ สามอันฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย วี ไอ พี จ้ะ นางก็สิพิมพ์ให้แม่ ขอบคุณหลายๆเด้อแฟนคลับขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้มีโชคมีลาภขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มั่งมีสีสุขกันทุกผู้ทุกคนเด้อแฟนคลับของนางน่ะโอ้ยนางก็ดีใจหลายถูกทุกช่องค่ะเพราะว่าหวยหั่นกับพ่วงกันจากสาวดำพารวยไปหา เย็นจิตพรทวีคอมโบ เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกๆท่านมีโชคมีลาภจังซี่ทุกมื้อเด้อเฮาก็ซอยกันเบิ่งกันแยงกันอีแม่เฮาเด้อบัดนี้อีแม่สมุทรปราการน่ะท่านผู้ชม งอก็อุตส่าห์ไปขีดไปเขียนใช้เวลาตั้งสี่ ห้า หกชั่วโมงเนาะเพราะว่ามันหลายสูตร เฮ็ดเฮ็ดแต่ละสูตรละสูตรได้ตัวใดตัวใดเพิ่นก็เขียนตั้งไว้แล้วก็เอาอัน อ่าม่วนที่อันตัวเด่นเนี่ยมา มารวมกันแล้วก็เฮ็ด อ่าแล้วก็เฮ็ดอ่า ทั้งสามสูตรแล้วก็หวยหุ้นนำเอาไปซื้อได้เลยจ้ะแม่บอกแล้วบอกชัดเจนเลยซื้อได้ทุกทุกหวยเลยลูกแต่ละวันที่แม่ทำนี่ ไม่มีใครทำเหมือนแม่หรอกแม่คิดของแม่เองแม่เสาะแสวงหาแม่อธิษฐานจิตแม่สวดมนต์แม่ อ่านั่นแม่ก็ขอพรจากหลวงปู่ดำแม่เพิ่นก็ว่าจังซี่ท่านผู้ชม โอ้โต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 สิบสองมื้อนี้เด้อค่ะ สิบสองมื้อนี้ผิดมื้อเดียวเนาะค่ะเนาะ ผิดมื้อวานก่อนมื้อวานนี้ก็เข้า อ่า สามตัวสองตัวล่างบนมื้อนี้ก็เข้าสองตัวสามตัวสามตัวตรงมื้อมื้อนี้มื้อวานนี้สามตัวสามตัวโต๊ด มื้อนี้สามตัวตรงท่านผู้ชมสองสามสี่ แล้วก็สามสี่แล้วก็ หกเจ็ด นะท่านผู้ชมเนาะโอ้สุดยอดอีหลีแม่เฮาเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อแฟนคลับ แฟนคลับบ่ได้ยากเลยค่ะอันผู้จังหนึ่งก็โทรมาเลยผู้จังหนึ่งก็ไลน์มาพี่สาวดำขอหมายเลขบัญชีจ้า หมายเลขบัญชีอัน อันเอื้อยลงไว้กับไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นลงไว้กับ ลงไว้กับไอ้คลิปแม่ค่ะ <laughs> จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าโอ้ยแฟนคลับก็จะแม่นน่าฮัก เนาะเพิ่นก็ฮู้ให้ว่าแฟนคลับของนางนี่ฮู้กันหมดซุคนแล้ว มีมาใหม่มาเก่าก็ฮู้หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าเพิ่นก็โอนเงินโดยที่บ่ได้ บอกนั่นยากแล้วเพิ่นก็โอนมาผู้ละร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อยมื้อนี้คือจะมีผู้ถูกอัน คือต้องมีผู้ถูกหลายร้อยเติบแหละเผลอๆมีผู้ถูก ไอ้สามตัวตรงแหละเพราะว่ามีเงินโอนเข้ามานี่พันหนึ่งนี่ ก็ขอทุกๆท่านโชคดีเด้อค่ะเด้อ อย่าถิ่มอย่าปะ นางกับแม่เด้อจ้า จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปะนางกับแม่เด้อท่านผู้ชม เบิ่งกัน เนาะค่ะเนาะเบิ่งกันซอยกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับแฟนคลับก็ ถูกน้อยถูกหลายก็บ่ว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชม ถูกน้อยถูกหลายก็บ่ว่ากันขอให้ท่าน เอ่อ มีความสุขขอให้ท่านถูกอีกขอให้ท่านถูกทุกมื้อ ขอให้ถูกทุกมื้อเด้อจ้า ขอให้ถูกทุกมื้อขอให้มีเงินทุกมื้อ สองตัวสามตัวก็ให้ถูกทุกมื้อ อย่าให้ขาดทุนจักมื้อเนาะค่ะเนาะให้ถูกทุกมื้อ อืมตามแรงของเราล่ะเรามีหลายเราก็ซื้อหลายเรามีน้อยเราก็ซื้อน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ บาดนี้ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ประมาณ สามสี่ ทุ่มล่ะ แม่ก็สิส่งมาให้ แม่มาเอาแล้วเมื่อกี้เราก็โทรมาน้อยใจให้สาวดำบอกว่าแม่เราโทรมาย้ำ เพิ่นโทรมาตอนประมาณจัก เที่ยงบ่ายโมงเนี่ยแหละแม่โทรมาว่าให้ให้นางซื้อ แม่มั่นใจว่าต้องออก ที่แม่ทำเนี่ย ที่แม่วงกลมไว้ให้มันก็มีแค่สี่ตัวนะลูก มันมีสองแปดแล้วก็มีเจ็ดสาม แล้วก็มีหกเจ็ด แล้วก็มีอ่าหนึ่งเจ็ด เลขสี่ตัวเองลูกเรามาย้ำนางนะ ว่าอันลูกซื้อนะลูกนางเลยว่าแม่แม่จะอันเอาไหมลูกซื้ออันให้แม่ไม่ ไม่หรอกลูกลูกซื้อเหอะลูกซื้อก่อนซื้อเลยลูกแต่แม่มั่นใจว่าถูกแล้วว่าจังเสีย นางก็ว่าจะซื้อแต่ว่านางผัด ไปมักสามเจ็ดนั่นก็ นางซื้อสามเจ็ด ซื้อสามเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็ สองแปดแปดสอง แล้วก็อีหยังอีกเนาะตัวหนึ่งนะ นางซื้อน่ะไอ้สองเจ็ดอ่าสองเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็สองแปดแปดสองแล้วก็สามเจ็ดเจ็ดสาม อันตัวนั้นนางก็บ่ได้ นางก็บ่ได้อันนั้นจะบ่บ่ได้ซื้อ เหลือเหลืออยู่สี่ตัวมีหนึ่งเจ็ด ท่านผู้ชมหกเจ็ดแปดห้า แล้วก็เจ็ดห้าเหลือสี่ตัวนางบ่ได้ซื้อหวยแม่มีเจ็ดตัวค่ะมื้อนี้ หวยแม่มีเจ็ดตัวเท่านั้นเด้อจ้ะมื้อนี้เด้อ อันมื้อที่เพิ่นเฮ็ดใหม่น่ะอันที่แม่เพิ่นเฮ็ดอัน เพิ่นเฮ็ดอันแต่ละมื้อแต่ละมื้อท่านผู้ชม นั่นล่ะมีมีมีเจ็ดตัวแต่มื้อนี้มีเลขสองตัวนี่มีเจ็ดตัว บัดนี้แม่เราบอกว่าอันอันเก่านั่นก็สามารถออกได้ลูกเอ้ยอย่าถิ่ม เพิ่นบอกว่าอย่าถิ่มนางก็จั่งค่อยเอาไอ้ นางก็จั่งค่อยเอาไอ้เนี่ยมาให้มาให้แฟนคลับ อ่านางก็ค่อยเอาเอาไอ้ เอาเลขอันเก่าเนี่ยมาบอกแฟนคลับ ตัดตัวออกแล้วเอาออกไปเอายังตัวที่ยังน่ะมาบอกอีกมันเพราะแม่เพิ่นมั่นใจว่าไอ้ที่แม่ทำไปเนี่ยออกลูกแต่ไม่รู้ว่าจะออกวันไหนแต่มันออกแน่นอนอย่าทิ้งตัวไหนออกแล้วก็ขีดออก เออระวานน่ะ เอาออก เอาออกไปลูกไอ้ตัวที่เหลือก็เอามาซื้อมันออกของแม่คือจังแม่ว่าอีหลีโอ้ย สุดยอดเลยเนาะนั่งนี่ บ่มีคำสิเว้าเลยว่าแม่เพิ่นแม่นคักแม่นแน่ สมพ่อแม่เราว่าล่ะเราบอกว่า อ่า ไม่ต้องบอกว่า เป็นของแม่สมุทรปราการให้บอกว่าเป็นเลขมงคลเก้านะลูกเดี๋ยวเขาจะมาอุ้มแม่สั่นเราเว้าแฟนคลับได้ยินบ่ในคลิปที่แม่เว้าชัดเจน บาดนี้ ก็คิดเบิ่งเนาะแฟนคลับเนาะ แม่นี่เราบอกเลยบอกว่ารอแม่รอหวยใหญ่อย่างเดียวว่าซั่นแม่เราว่าน่ะ บอกเราบอกทุกคนน่ะบอกว่า ให้ไอ้เก็บเงินซั่นเราว่า เราบอกว่าเตรียมเงินได้แม่น่ะให้เก็บเงินไว้ซื้อหวยใหญ่นะลูกพุ่นน่ะแม่เราเว้า <laughs> เราบอกนางน่ะ เราเรามั่นใจอยู่เราบอกนางแบบนั้นน่ะนางว่าจ้าแม่ นางก็จ้าแม่อย่างเดียวจ้ะ <laughs> แม่บอกอย่างนี้อย่างนั้นก็จ้าแม่จ้าแม่ จ้ะแม่เพิ่นบอกมานางก็จ้าจ้าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาก็จ้า เฮาก็น้อมรับเอาเนาะเนาะท่านผู้ชม ว่าสิเป็นไผล่ะ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นบอกหยังเฮาก็จ้าน้อมรับเอาอย่างดีจ้ะ อย่าไปเถียงเพิ่นอย่าไปขัดใจเพิ่นค่ะผู้เฒ่า เพราะต่อไปเฮาก็ต้องเฒ่าคือเพิ่นนั่นล่ะ คันมีลูกหลานเหลนหลอนยามเฮาบอกเฮาสอนหยังมันมาขัดใจเฮามาเถียงเฮาก็สิ น้อยใจบ่พอใจว่าเขาบ่ฮักอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะแม่เราก็เลย <laughs> บอกนางเรามีหยังเราก็มาบอก โอ้ย มื้ออื่นนี่ล่ะแม่เราบอกว่าให้นางโชว์ผลงานว่าซั่นท่านผู้ชม <laughs> มื้ออื่นแม่บอกว่าให้นางโชว์ผลงานว่าซั่น พรุ่งนี้ลูกก็โชว์ผลงานได้แล้วลูกว่าซั่นแล้วว่า โอ้ย โชว์แล้วแม่จ๋าลูกไม่ได้ขีดเขียนเลย เออทำมา ลูกจะมาให้แม่ทำทุกวันนะแม่ก็แก่แล้ว แม่ก็เหนื่อย อ่าลูกทำให้ได้ สั่นแม่ว่าน่ะ แม่บอกกำลังจังซี่เหรอท่านผู้ชม โอ้ยแม่น่ะ มาหอย นั่งเฮ็ดจังได้แม่เอ้ย ท่านผู้ชม แม่เราบอกนั่งว่าจังซั่นล่ะ ลูกจะมาให้แม่ นั่งขีดเขียนอะไร ทุกวี่ทุกวันลูกเอ้ยแม่ก็ปวดหลังปวดเอวว่าซั่นละว่าน่ะ ลูกก็เห็นว่าแม่แม่แข็งแรง ปวดหัวเข่า หัวเข่าแม่ย่ำแม่เรายางบ่ได้ได้จ้ะเราเสียดื้อไปเอาเพราะว่าเราเสียซักไม้กระเท่าไปเอาจ้ะ เราบอกว่า ไอ้ย่างมันหัวเข่าเราก็สิดัง ก๊อกก๊อกแม่จ้ะท่านผู้ชมแม่บอกกันนะ แต่แม่ว่าให้ลูกเฮ็ดให้ได้ แม่แล้วแม่แม่ว่าแม่เฒ่าแล้ว แม่จะลูกจะมาใช้แม่ให้แม่เขียนทุกวี่ทุกวัน ไม่ได้ลูกเอ้ยแม่ปวดหลังปวดเอว แม่ว่าจังซี่แหละท่านผู้ชม นี่ยาย่านี่ลูกนี้ ยาย่านี้ ว้ายได้หาฉีดเจียนก่อนบัดนี้ เดี๋ยวเฮ็ดส่งให้แม่เบิ่งก่อน <laughs> ผ่านบ่ ค่ะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะกะเด้อแฟนคลับที่ส่ง มาก็ได้เนาะก็เนาะขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อจ้ามื้ออื่นตามกันต่อเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นางเด้อจ้า สวัสดีจ้า